สวัสดีค่ะ doodoona ในวันนี้ก็จะมารีวิวหนังเรื่อง Black Water ขอแอบกระซิบนะคะว่าเขาเนี่ยใช้จระเข้จริงในการถ่ายทำด้วย หนังเนี่ยเล่าถึงนักผจญภัย 5 คน เริ่มด้วยเอริกแล้วก็เจนนิเฟอร์ คู่รักนักผจญภัย พวกเขาทั้งคู่เนี่ยได้ชวนเพื่อนของเขาไปสำรวจถ้ำที่ไม่เคยมีใครไปมาก่อน ซึ่งอยู่ตอนเหนือของออสเตรเลีย โดยมีไกด์นำทางไปด้วย เมื่อทั้ง 5 คนเข้าไปในถ้ำก็ได้เกิดพายุฝนตกหนักนะคะ จนน้ำเนี่ยท่วมเข้าไปในถ้ำพวกเขาก็เลยต้องหาทางออกก่อนที่น้ำเนี่ยจะท่วมมิดถ้ำแต่ก็ดันไปเจอไอเข้ซะก่อนนะคะ ทุกคนก็ต้องหาทางเอาชีวิตรอดนะคะ ทั้งกับน้ำที่จะท่วมเข้ามาแล้วก็จระเข้ด้วย ในส่วนของการดำเนินเรื่องนะคะ ก็หนังเนี่ยดำเนินเรื่องได้รวดเร็ว ไม่เอื่อยเฉยไม่ยืดเยื้อค่ะลุ้นแล้วก็ตื่นเต้นทุกฉากเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าใครชอบหนังแนวตื่นเต้นลุ้นๆเนี่ย เรื่องนี้ก็ตอบโจทย์เลย เพราะว่าต้องลุ้นจนตัวเกร็งเลยนะคะว่าไอ้เข้เนี่ยมันจะมาตอนไหน อารมณ์แบบจะโผล่มาตอนนี้ไหมนะ อุ๊ย ต้องมาตอนนี้แน่เลย อะไรแบบนี้นะคะ รู้สึกมีอารมณ์ร่วมกับตัวละครไปด้วย บวกกับในถ้ำเนี่ยมันมืดใช่ไหมคะ มันมองไม่เห็นมันก็เลยลุ้นไปอีก เนื่องจากหนังเนี่ยสร้างอุปสรรคให้กับตัวละคร ก็เลยรู้สึกถึงสถานการณ์ที่บีบคั้นนะคะ เพราะว่าพวกเขาเนี่ยต้องทำแข่งกับเวลาด้วย ในส่วนของฉากก็จะถ่ายทำในถ้ำเป็นส่วนใหญ่ ฉากในหนังจึงค่อนข้างมืดทำให้เราเห็นฉากจากแสงไฟฉายของตัวละครเท่านั้น ส่วนของจระเข้นะคะ ก็อย่างที่บอกไปว่าเขาเนี่ยใช้จระเข้จริงในการถ่ายทำและเนื่องจากเขาเนี่ยไม่ได้เน้น CG เราก็จะไม่ได้เห็นไอ้เข้ตัวใหญ่ยักษ์อลังการหวือหวาอะไร จะออกเป็นแนวสมจริงมากกว่า ถ้าเกิดว่าใครคาดหวังว่าจะได้เห็นไอ้เข้ตัวเป็นๆนะคะ เต็มๆตัว CG จัดๆ เรื่องนี้เนี่ยก็อาจจะไม่ได้ตอบโจทย์ หนังเนี่ยจะไม่ได้เล่าถึงที่มาของไอ้เข้ตัวนี้เลยนะคะ ว่ากำพืชของมันเนี่ยเป็นอะไรมาจากไหนมาได้ยังไง ก็จะไม่รู้อะไรเกี่ยวกับมันเลยค่ะ มันก็จะรู้สึกโหวงโหวงนิดนึงนะคะ ส่วนตัวไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นประเด็นหลักอะไร เน้นดูเอามันมากกว่าค่ะ มาสรุปกันเลย หลังจากที่ดูแล้วชอบค่ะ รู้สึกตื่นเต้น ได้คาดเดาตามตัวละครว่าต่อไปจะเป็นยังไง doodoona ก็ขอให้คะแนน 8 คะแนน ถ้าเกิดว่าใครชอบหนังแนวนี้แล้วก็อย่าลืมไปดูกันนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย